เพราะคนแบบนี้ขืนปล่อยไว้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นมลพิษมลภาวะทางอากาศ ก็เป็นเรื่องมลภาวะทางจักรวาลทำไมคนที่เขามีสิทธิ์ใช้ชีวิตคู่กันทำไมเขาไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเมื่ออีกคนหนึ่งอยู่ในภาวะวิกฤตผมได้ฟังเรื่องนี้ผมเจ็บปวดนับจากนั้นมาผมตั้งปณิธานว่าผมจะช่วยทำทุกอย่างให้คนที่เขาได้มีสิทธิทางความรักเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างเท่าเทียมกัน แล้วที่ทุเรศไปกว่านั้นนะผมบอกเลยคนทุเรศก็คือพวกคอมเมนต์เละๆเทะๆไอ้คำคำที่ทำร้ายพวกนี้วันหนึ่งมันจะกลับอาจจะกลับไปย้อนทำร้ายคนในครอบครัวคุณก็ได้อันนี้มันไม่ได้ผิดกฎจักรวาลแต่เป็นส่วนหนึ่งของการอยู่ร่วมกันในจักรวาลที่หลากหลายครับ
ล่าสุดก็คือทนายธรรมราชอัปเดตคดีหน่อย
อ๋อตอนนี้เนี่ยผมก็มีไปฟ้องเขานะครับเมื่อประมาณวันที่สี่พฤศจิกาแล้วก็วันที่สิบกว่าพฤศจิกาในเรื่องเกี่ยวกับการที่มีการสัมภาษณ์ในลักษณะตัดต่อด้อยค่ามติมหาเถรสมาคมที่ สี่สองสี่ทับสองห้าหกเจ็ด มติมหาเถรสมาคมนี้เป็นมติที่พูดถึงการเชื่อมจิตว่าไม่มีในพระไตรปิฎกแจกแจงมาประมาณเจ็ดข้อแล้วก็ถึงมีคำสรุปข้างล่างว่าให้ทำอย่างไรหนึ่ง สอง สี่โดยสำนักพุทธแต่ทั้งเจ็ดข้อนี้คือมติมหาเถรสมาคมเขาเรียกว่าสังฆามติแต่ทนายธรรมราชเนี่ยไปบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ความเห็นของผอ.สำนักพุทธคนเดียว นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว มหาเถรสมาคมคือพระสงฆ์ซึ่งมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประมุขสูงสุดแล้วก็มีพระสงฆ์ระดับรองสมเด็จมีสมเด็จและรองสมเด็จทั้งหมดยี่สิบเอ็ดรูปประชุมร่วมกันแล้วก็ถึงออกมาเป็นมติแต่ท่านจะไม่ได้มีมติว่าให้สั่งซ้ายสั่งขวาไปทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าต้องสั่งผ่านเลขาก็คือสำนักพุทธเพราะนั้นจึงเป็นที่มาว่าสำนักพุทธต้องเป็นคนเซ็นรับสนองเหมือนกับในหลวงกับนายกนายกต้องเป็นผู้รับสนองนะครับก็ลักษณะเดียวกันแต่ว่าเขาไปตีความด้อยค่าว่าอันนี้เป็นแค่ความเห็นของสำนักพุทธและไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมจิตซึ่งผิดนะครับก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วก็ที่กองปราบแล้วก็ติดตามอยู่นะครับเร็วๆนี้น่าจะมีหมายเรียกไปนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยที่เขาโพสต์ในในโซเชียลมีเดียสี่กรรมนะครับแล้วก็ที่เอ่อที่สัมภาษณ์กับทนายพัฒน์อีกหนึ่งกรรมเมื่อวันที่สองคือหลังวันที่เขาโดนตบเขาก็สัมภาษณ์เลยนะผมก็บันทึกเลยแล้ววันที่สี่ผมไปแจ้งความเลยแล้วก็หลังนั้นก็ไปเก็บ แล้วก็อันนี้คือก้อนที่หนึ่งเกี่ยวกับการด้อยค่ามติมหาเถรสมาคมก้อนที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับการที่เขาโพสต์เมื่อวันที่สามสิบกันยาใน Facebook เขายังมีสามสิบกันยาไปย้อนดูได้เกี่ยวกับเรื่องของเด็กเชื่อมจิตศาลมีคำสั่งห้ามโพสต์ห้ามนำเด็กไปพูดห้ามนำเด็กไปสื่อสารไปอะไรเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาปีหกเจ็ดเขาโพสต์วันที่สามสิบกันยาหกเจ็ด แสดงว่าเขาขัดคำสั่งศาลแล้ววันนั้นมีสื่อถามเขาเมื่อประมาณวันที่สิบกว่าๆพฤศจิกาถามว่าเออเนี่ยอี้แทนคุณไปร้องนู่นนี่นั่นว่าขัดคำสั่งศาลเขาพูดว่าศาลไม่ได้สั่งผมผมก็เลยแคปข้อความนี้แล้วก็ถอดเทปแล้วก็ไปส่งให้กระทรวงพมเรียบร้อยแล้วก็ไปยื่น กับ บรรยาทนายเพราะว่าอันนี้คือความผิดร้ายแรงแล้วผมก็จะให้พมเนี่ยส่งไปที่ศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งมาที่บรรยาทนายซึ่งถ้ามาจากศาลเนี่ยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็จะมีน่าจะมีคนตามทนายตั้มไปเร็วๆนี้แน่นอนครับ
วันที่สิบกุมภาพันธ์นี่มีนัดไต่สวนใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับแต่ว่าเป็นนัดไต่สวนผมไม่ไม่ต้องไปผมให้ทนายไปเรียบร้อยแล้ว นะครับรับรองสนุก
เรื่องนี้มีกังวลหรือว่ากลัวอะไรไหมคะ
ไม่มีกังวลเลยครับผิดก็ว่ากันไปตามผิดแต่ว่าไม่ได้กังวลนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานถ้าศาลเอานิทานแล้วก็ไปพิจารณาดูก็จะเห็นข้อความหรือเจตนาจริงว่ามันไม่ได้เข้าข่ายหมิ่นประมาทนะครับเพราะว่าคำว่าควายเนี่ยมีเคยมีฎีกาวางไว้เยอะมากว่าคนเป็นควายไม่ได้ยกเว้นแต่เขาอยากจะเป็นก็สุดแล้วแต่อันนี้ก็ว่าไม่ได้แต่ถ้ามีคำพิพากษาว่า คนเป็นควายได้ก็ต้องว่ากันไปใหม่ว่าต่อจากนี้ไปมีการกลับฎีกาอย่างนี้ด้วยหรือไม่ก็ต้องก็ต้องรอลุ้นดูครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเลยเลยครับเรื่องเล็กมากเรื่องหมิ่นประมาทนี่เป็นเรื่องเล็กมากสำหรับผม ในชีวิตโดนมาเยอะแล้วครับไม่ใช่ว่าเพิ่งโดนหลายคนอู้ตายแล้วโดนแปดกรรมจะเป็นยังไงไม่มีปัญหาครับผมอยู่การเมืองสิบห้าปี ไม่เคยโดนอะไรก็แปลกแล้วพื้นที่ที่ผมเคยลงต่อสู้มันหนักหนาสาหัสกว่านี้มีการยิงกันตายมีการอะไรกันแล้วผมก็ต่อสู้มาได้เรื่องหมิ่นประมาทเรื่องอะไรแค่นี้มันโหจิ๊บจ้อยเดี๋ยวบอกดีใจมีความสุขมากนะครับที่โดนฟ้องถึงสองเรื่องคือหนึ่งปลดล็อกและตัดขาดความสัมพันธ์ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องแคร์กันแล้วสองคือได้มีชื่อคู่กับพี่หนุ่มกรรชัยนี่เป็นบุญวาสนาอย่างยิ่งของของแทนคุณครับ
กับเรื่องทนายธรรมราชก็จะเอาให้สุดซอยเหมือนกัน
แน่นอนครับเพราะคนแบบนี้ขืนปล่อยไว้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นมลพิษมลภาวะทางอากาศหรือทางสังคมหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นจักรวาลแล้วกันเอางี้นะครับเป็นก็เป็นเรื่องมลภาวะทางจักรวาลนะครับซึ่งอาจจะมลภาวะเข้ามาในรูปฝุ่นก็ได้นะครับ พี เอ็ม อะไรเงี้ยก็หลากหลายนะครับเสียงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะครับถ้าคนศึกษาธรรมะในมลภาวะก็จะเป็นสิ่งที่จะกระทบอายตนะเราและทำให้เราเกิดความหวั่นไหวมีกิเลสมีอะไรต่างๆ
เขาเคยบอกว่าสมรสเท่าเทียมมันละเมิดกฎจักรวาลด้วย
ผมเนี่ยเป็น หนึ่งในกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่องนี้ตอนที่ผมอยู่พรรคประชาธิปัตย์ผมขอทำเรื่องนี้เลยเพราะนั้นผมตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเลยว่าผมเนี่ยไปเห็นคนที่เขาเนี่ยรักรักกันแล้วใช้ชีวิตร่วมกันมาสามสิบปีแล้ววันหนึ่งคนที่เขารักอยู่ด้วยกันเนี่ยเกิด heart attack หัวใจวายก็ช่วยกันปั๊มแต่ว่าสภาพไม่เหมือนเดิมแล้วเขาก็เลยเรียกญาติเรียกคนรักมาหมอเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับคนรักเลยที่อยู่กันมาสามสิบปีเพราะไม่ได้มีกฎหมายรองรับ แต่ญาติบอกว่าให้ปล่อยให้ไม่ต้องทำอะไร ทั้งที่คนรักกันอยู่มาสามสิบปีเนี่ยยื้อถ้าเป็นถ้าตายแทบจะกราบเท้าหมอผมได้ฟังเรื่องนี้ผมเจ็บปวดนับแต่นั้นมาผมตั้งปณิธานว่าผมจะช่วยทำทุกอย่างให้คนที่เขาได้มีสิทธิทางความรักเนี่ยได้ใช้ชีวิต อย่างเท่าเทียมกันและผมก็เป็นหนึ่งใน ประธานคณะกรรมการที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์นะครับผมขอท่านหัวหน้าจุรินทร์ตอนนั้นไปดูได้ผมทำเรื่องนี้ผมเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมสิทธิเนี่ยความเสมอภาคของเพศผมทำเรื่องนี้และตอนมีคณะกรรมาธิการนี้ผมก็ พรรคก็ส่งไปเลยเพราะรู้ว่าผมอินมากผมอินจริงๆอันนี้ไม่ได้มาเอาใจตรงนี้เพราะผมอินว่าผมก็รู้สึกว่าทำไมคนที่เขามีสิทธิ์ใช้ชีวิตคู่กันทำไมเขาไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจเมื่ออีกคนหนึ่งอยู่ในภาวะวิกฤตภาวะฉุกเฉินผมเข้าใจสิ่งที่เขาพูดในส่วนหนึ่งนะครับเรื่องการสืบทายาทสืบพันธุ์สืบอะไรแต่มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นอย่างเดียวครับมันเกิดมาเพื่อการอยู่ครองกันร่วมกันระหว่างนี้อนาคตมีลูกไม่มีลูกมันมีเทคโนโลยีอนามัยเจริญพันธุ์ซึ่งผมเนี่ยศึกษากฎหมายเรื่องนี้อยู่อันเทคโนโลยีอนามัยเจริญพันธุ์คือต่อจากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีการอุ้มบุญฝากบุญอุ้มอุ้มท้องอะไรต่างๆเด็กหลอดแก้วเด็กอะไรเลือกเอ่อความแข็งแรงของยีนของโครโมโซมของอะไรได้หมดแล้วไม่จำเป็นต้องมานั่งท้องเองว่านั่งอะไรเองในอนาคตเนี่ยเขามีคนเขาคิดเขาวางแผนเรื่องนี้ประเทศไทยก็คิดเรื่องนี้ไว้แล้วมีกฎหมายเตรียมเขียนกันอยู่แล้วแล้วก็อยู่ระหว่างรอจังหวะว่าเทคโนโลยีไปถึงกฎหมายไปถึงออกแบบก็พอดีโปะเชะกันไอ้คนที่ล้าหลังเข้าใจโลกแบบไม่ก้าวหน้าไม่เคารพสิทธิเสมอภาคไม่เคารพสิทธิมนุษยชนไม่เข้าใจความความเขาเรียกว่าความรักอะความรักของคนซึ่ง แล้วที่ทุเรศไปกว่านั้นนะผมบอกเลยคนทุเรศก็คือพวกคอมเมนต์เละๆเทะๆเช่นว่าขอโทษนะครับบางทีไปบอกว่าอ่ะมีคู่ชายชายแต่งงานบอกโอ้นี่ โลกปกติจะโลกสีชมพูนี่บอกโลกเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ยไอ้คำคำที่ทำร้ายพวกนี้วันหนึ่งมันจะกลับอาจจะกลับไปย้อนทำร้ายคนในครอบครัวคุณก็ได้ผมบอกเลยนะอีกเรื่องนึงที่ผมอินมากเลยคือผมก็วันนั้นผมเข้าไปในกรรมาธิการเด็กเขาเชิญผมไปพูดเรื่องเพราะผมผมเป็นห่วงเรื่องเด็กผมก็เลยพูดเรื่องนี้ฝากไปด้วยว่าให้ช่วยออกแบบหลักสูตรที่สอนเด็กสอนคนใน เจเนอเรชันใหม่ว่าไม่บูลลี่กันไม่บูลลี่กันนะครับเคยมีเด็กที่ถูกบูลลี่อายุสิบสามขวบผมจำไม่ลืมเลยอยู่จังหวัดนนทบุรีม หนึ่งถูกเพื่อนล้อว่าเป็น แอล จี บี ที ล้อล้อล้อทนทนไม่ได้ไปเอาปืนมายิงเพื่อนตายผมว่าเรื่องแบบนี้ต้องไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกแล้ว นะครับควรจะให้เกียรติควรจะเคารพคนที่มีความหลากหลายทางเพศให้มากที่สุดเสมือนเขาเป็นคนคนหนึ่งและเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตของเขาเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกเพศ ที่เขาเลือกเองในการใช้ชีวิตของเขาไม่จำเป็นต้องคือคำว่าเลือกเกิดไม่ได้อะมันควรจะ จบเฉพาะตอนที่เกิดหลังจากเกิดแล้วการดำรงชีวิตการเลี้ยงดูกันยิ่งพอโตแล้วบรรลุนิติภาวะมีเงินมีทองเลือกเองจะใช้เพศไหนจะเลือกเพศไหน ควรจะเลือกได้เองแล้ว ควรจะเลือกได้เองแล้วละครับแล้วก็หมดความหมดยุคแล้วครับที่จะมานั่งกำหนดว่าเออคือเข้าใจความหมายว่าในโลกนี้มีชายหญิงแต่เพียงว่าในเขาเรียกว่าหลักโซจี้เอ่อ อี เอส ซี ก็คือว่า gender identity sexual orientation เอ่อ sexual expression หรือ characteristic เนี่ยมันมีหลักที่ ยู เอ็น กำหนดเนี่ยนะครับเรื่องของบทบาททางเพศรสนิยมทางเพศการแสดงออกเพศมันอาจจะสลับไปสลับมาระหว่างชายหญิงแต่ว่าสุดท้ายมันก็คือลื่นไหลไปตามความความเลือกการเลือกมีสิทธิ์ในการเลือกได้ผมคิดว่าอันนี้มันไม่ได้ผิดกฎจักรวาลแต่เป็นส่วนหนึ่งของการอยู่ร่วมกันในจักรวาลที่หลากหลายครับ
ฝากทิ้งท้ายถึงคนที่แบบยังไม่เข้าใจ
ผมว่าความรักเนี่ยมันสวยงามมากเมื่อเราได้ดูแลคนที่เรารักจนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วการได้ดูแลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกความสัมพันธ์ทางกายแต่มันควรจะรวมถึงการตัดสินใจเมื่ออีกคนหนึ่งไม่สามารถพูดได้ นั่นแหละคือความเข้าใจที่ดีที่สุดเขาบอกว่าความรักเนี่ยมันยากที่จะมันยากที่จะเข้าใจความรักแต่ยากกว่าที่จะรักอย่างเข้าใจความรักอย่างเข้าใจเนี่ยคือหัวใจสำคัญที่สุดเลยของคนที่อยู่ร่วมกันเขาจะเป็นเพศไหนจะอะไรยังไงและสมรสเท่าเทียมนะครับ same sex marriage เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศอย่างเดียวมันคือเรื่องสัมพันธ์ของชีวิตกับชีวิต วันหนึ่งสมมติพ่อแม่ที่ไม่รับรับไม่ได้กับเรื่องนี้ผมเจอเยอะมากพ่อแม่คนจีนพ่อแม่ที่อนุรักษ์นิยมโอ้ยรับไม่ได้ลูกเนี่ยวันหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่ครับ ไม่ได้อยู่เขาตลอดไปครับเขาต้องมีคู่ครับให้เขาเลือกครับคนที่เขาจะอยู่แล้วมีความสุขที่สุดคนที่เขาจะอยู่แล้วดูแลเขาได้จนตลอดชีวิตจนวินาทีสุดท้ายผมบอกเลยจนวินาทีสุดท้ายที่ หรืออาจจะแบบ ตายไปแล้วหรืออาจจะแบบหมดลมหายอะไรแล้วปั๊มขึ้นมาใหม่คนที่ตัดสินใจเนี่ยคือคนที่รักเขาจริงๆแล้ว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ปัจจัยทางเงินทางทองแต่ญาติใครก็ไม่รู้บางทีไม่ได้ผูกพันแต่ต้องมาตัดสินชีวิตของคนคนหนึ่งอย่างที่ผมเล่าให้ฟังผมเห็น มาแล้วผมรู้สึกว่าอินมากผมอินมากว่ารู้สึกว่าอยากจะบอกว่าขอให้เปิดใจแล้วขอให้ ให้ยอมรับแล้วก็สำคัญคือเรียนรู้บางทียอมรับไม่เรียนรู้ก็ไม่ได้ไม่รู้จะพูดกับเขายังไงไปแซะไปแขวะไปแซวไปโดยไม่ตั้งใจบางทีก็มีเหมือนกันนะครับอยากจะหยอกเล่นอยากจะอะไรแต่ก็ทำให้เขาเจ็บใจเจ็บปวดไอ้คำที่ทำให้เขารู้สึกเสียความรู้สึกอย่าไปพูดเลยครับความรู้สึกมันทุกคนมันมีหมดไม่ว่าจะหญิงชายชายตรงหญิงตรงอะไรก็แล้วมีความรู้สึกเหมือนกันเวลาใครมาแซวมาแซะเราเพราะนั้นความรักของคนสองคนปล่อยให้เขา มีหน้าที่สร้างครอบครัวต่อไป โลกนี้มันไม่มนุษย์ไม่มีทางสูญพันธุ์ในช่วงร้อยสองร้อยปีถ้าไม่เกิดสงครามโลกไม่เกิดดาวอุกกาบาตมาชนต่อไปมันมีแต่เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะเจ็ดพันล้านเป็นหมื่นล้านนะครับเพราะนั้นไม่ต้องห่วงแต่ว่ามันก็ต้องมีวิธีปรับตัวมีความหลากหลายของชาติพันธุ์อื่นๆเข้ามานะครับต้องอยู่ร่วมกันต้องมีกฎหมายต้องมีการเรียนรู้มีอะไรเยอะเพราะนั้นหนึ่งในกระบวนการที่ต้องเรียนรู้คือการยอมรับและเคารพในความหลากหลายทางเพศดีที่สุด นะครับอย่าไปยุ่งเขาเพราะคุณก็ไม่ไม่สามารถไปดูแลเขาได้ตอนที่เขาป่วยคุณไปดูแลเขาเหรอคุณก็ไม่ดูแลเขานี่ใช่ไหมเขาเป็นอะไรไปคุณไปเสือกอะไรเขาใช่ไหมคุณจะไปดูแลเขาได้หรอไม่ได้ เรื่องนี้ผมผมอินมากแล้วผมผมก็ต่อสู้เรื่องนี้มาตลอดไปดูได้เลยว่าพยายามให้มีสิทธิตรงนี้แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในในกระบวนการนั้นครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ